ฝนไล่หลังเลย
บรรยากาศตอนนี้ครับท่านผู้ชม อากาศเย็นมาก แล้วก็ฝนเทลงมานะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็คนที่เป็นเจ้าของศูนย์การเรียนรู้ก็มีความรู้เรื่องสมุนไพรนะครับ ท่านก็ให้มาเยอะ นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมาศึกษาดูงาน เป็นการเพิ่มศักยภาพของตัวเอง เป็นการเขาเรียกอะไรครับ คือมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความเป็นจริงของโลกใบนี้ให้ได้ครับ นี่แหละครับ ฝากถึงเพื่อนๆครับ ตอนนี้คือวิกฤตของชีวิตมนุษย์ก็ว่าด้วยเรื่องการบริโภคและอาหาร และธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ทุกอย่างเป็นเบญจขันธ์ทั้งสิ้นนะครับ มากับลมมากับน้ำมากับอากาศมากับดินทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลความสะอาดของตัวเอง ความพร้อมของตัวเองในการที่จะรับรองในการที่จะดูแลตัวเองให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในวันที่ฝนพรำวันนี้นะครับ ฝนลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกันนะครับเพื่อนๆครับ